หญิงหม้ายของท่านแม่ทัพ ตอนที่ สี่สิบแปด ฮูหยินยังต้องการอะไรอีก หรือว่าเจ้าต้องการเจ้าตัวน้อยมาผูกมัดข้าไว้ หัวสมองของลู่ชิงสว่างวาบทันที พลิกกายหันกลับไปหาเขา นางดึงมือใหญ่ของเขาออกจากเสื้อของนาง ยู่หมิงชวน ข้ากำลังจะอายุสิบหกในอีกเดือนหน้า อีกทั้งประจำเดือนก็เพิ่งมาเพียงครั้งแรก การตั้งครรภ์นั้นถือว่าเร็วเกินไป ท่านโปรดให้เวลาข้าหน่อยได้หรือไม่ ลู่ชิงมองยู่หมิงชวนเขม็ง นางอยากรู้ความคิดของเขา รู้ความสำคัญของนางในใจของเขา ยู่หมิงชวนและลู่ชิงจ้องตาอยู่ในระดับเดียวกัน ภายในกระโจมนั้นมืดสนิท แสงจากกองไฟด้านนอกไม่อาจลอดผ่านหนังแกะเข้ามาได้ จึงไม่อาจมองเห็นสีหน้าของอีกฝ่าย เพียงรู้สึกได้แต่ลมหายใจของกันและกัน ลู่ชิง ถ้าเจ้าไม่ต้องการ ข้าจะไม่บังคับเจ้า ท่านควรพูดให้จบ ใครกับใคร นานเท่าไหร่ ถ้าท่านเกิดทำผิดสัญญา โทษของท่านคืออะไร นางจดจำบทเรียนเมื่อครั้งก่อนได้ดี และไม่คิดทำให้ตนเองผิดพลาดอีกครั้งกับบุรุษผู้นี้ ข้า ยู่หมิงชวน ตลอดชีวิตของข้าจะไม่บังคับลู่ชิงให้มีบุตรกับข้า ถ้าข้าทำผิดสัญญา ขอให้ข้าอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไม่อาจอยู่อย่างสงบสุขจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ดวงตาคมกล้าของเขาจ้องตอบลู่ชิง ลู่ชิงนิ่งเงียบไปชั่วขณะ ไตร่ตรองคำสาบานของเขาแล้ว ว่าเขาไม่ได้กล่าวตกหล่นไปแม้แต่คำเดียว มือเล็กๆคว้าหมับที่ต้นคอแข็งแรง ปากเล็กประกบลงบนปากบางได้รูปของยู่หมิงชวน นี่เป็นครั้งแรกที่นางเป็นคนจุมพิตเขาก่อน ถึงแม้นางจะจูบไม่เป็น น้ำลายเปรอะเปื้อนไปถึงคางของเขา แต่นางก็ดีใจที่ได้จูบเขา ในภาวะการขณะนี้ เขาสามารถให้คำสาบานเช่นนี้กับนางได้ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก ทั้งตระกูลยู่บัดนี้เหลือเขาเพียงคนเดียว คำสาบานไม่ต่างอะไรกับตายทั้งที่ไม่มีทายาทสืบทอดตระกูล นางมีเหตุผลที่จะมีความสุข คืนนี้เงียบสงัดนัก มีเพียงเสียงจากกองไฟเท่านั้น ลู่ชิงไม่อาจข่มตาหลับ แต่กำลังนอนฟังเสียงลมหายใจของยู่หมิงชวน ความสุขยังคงซาบซ่าน อยู่ในหัวใจ จนลู่ชิงเริ่มคิดเข้าข้างตนเอง เรื่องเรื่องนางบังคับให้เขาเอ่ยคำสาบานช่างเป็นเรื่องตลกสิ้นดี แต่ยู่หมิงชวนกลับกล่าวคำสาบานออกมาด้วยความจริงใจ นางสงสัยว่าเขาอยากเข้าหอกับนางเต็มแก่ คิดพลางก็ก้มมองร่างบอบบาง มีเนื้อหนังเล็กน้อยของตนเองในความมืด พวกเขาอาบน้ำด้วยกันมานาน แล้วเขายังล่วงเกินนางอีกหลายครั้ง ให้ใจของนางหวั่นไหวไม่น้อย ยู่หมิงชวนดีกับนางมากนัก อาจเป็นเพราะนางสามารถทำประโยชน์ให้เขามากมาย หลังเขารู้ถึงความสามารถของนาง ขอเพียงได้รับประโยชน์เพียงเล็กน้อย ก็ดูแลยกย่องนางราวกับเป็นบรรพบุรุษ ยกเว้นคนโง่งมเท่านั้นที่จะมีนิสัยเผด็จการ ขู่เข็นผลเหล่านั้นจากนาง แต่ยู่หมิงชวนเป็นคนฉลาดมาก ถึงแม้ครั้งแรกเขาได้ปฏิบัติอย่างหยาบคายกับนาง แต่หลังนางสามารถทำเกลือให้เขาได้แล้ว ความรู้สึกของเขาที่ที่มีต่อนางดีขึ้นเรื่อยๆ เขาเปลี่ยนเป็นบุรุษที่นุ่มนวลละเอียดอ่อน และคอยระมัดระวัง ตราบใดที่นางยังมีประโยชน์ต่อเขา เขายังคงดูแลนางเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อคิดแล้ว นางก็อดเศร้าใจไม่ได้ หลังนางได้ถ่ายทอดทักษะทุกอย่างให้เขาแล้ว นางไม่รู้ว่าจุดจบของนางจะเป็นอย่างไร เหมือนนกที่ถูกยิง เหมือนคันธนูที่หมดลูกศร หรืออาจเหมือนหมาล่าเนื้อที่ล่ากระต่ายให้เจ้าของของมันได้แล้ว ก็กลายเป็นน้ำแกง ให้เจ้าของมันกินต่อไปก็เป็นได้ นี้เป็นลักษณะนิสัยของกษัตริย์ทุกพระองค์ นางได้แต่นอน ถอนหายใจในความมืด ถ้าสิ่งที่นางคิดกลายเป็นความจริงขึ้นมาในวันหนึ่ง นางหวังว่านางสามารถทำใจถอยหนีมา และเขาเองก็ไม่ควรทำให้หานซัวต้องลำบากใจ วันถัดมาอากาศไม่ค่อยดี มีเมฆมาก คล้ายหิมะกำลังตก พวกเขาตัดสินใจกลับไปด่านอูเหมินเร็วกว่าที่วางแผนไว้ พวกเขาควบม้ากลับมาเส้นทางเดิมผ่านอาณาเขตของชาวซ่านซ่าน ซึ่งไม่ได้มีชาวหวีเถียนลาดตระเวนมากนัก พวกเขายังเห็นศพของชาวหวีเถียนนอนตายเกลื่อนกลาดตั้งแต่เมื่อวาน แต่ละศพมีลูกศรของโปจีไท่ปักอยู่ ตลอดทางขากลับ พวกเขาไม่ได้พบกับชาวหวีเถียนเลย เมื่อขบวนของยู่หมิงชวนใกล้มาถึงด่านอูเหมิน พวกเขาก็เห็นทหารกลุ่มหนึ่งกำลังเร่งควบม้ามุ่งตรงมายังพวกเขา